ผมมาตามหาบ้านเลขที่3นะครับ ในซอย ประชาอุทิศ 60 นะครับ ถามคนนะครับ เขาบอกว่าแถวนี้ไม่มีบ้านเลขที่3นะครับ ลูกเป็ดนะครับ เขาสั่งลูกเป็ดนะครับ ครั้งนี้สงสัยต้องผิดหวังอีกตามเคย เพราะว่า โทรหา 7-8 สายแล้วไม่รับสายเลย มองยาก ไอ้นี่119ไม่ง่ายนะเนี่ย สงสัย ต้องกลับก่อนละ หลังจากที่โทรย้ำหลายๆรอบนะครับพี่เขาก็โทรติดนะครับ ตอนนี้ก็ ย้อนกลับมาที่เดิมนะครับ พี่เขากำลังขับนำ รถเราอยู่ครับ สวัสดีครับแล้วก็มาเจอ ลูกค้าเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้ลูกเป็ดก็มาถึงเรียบร้อยแล้วครับ สั่งกี่ตัวครับวันนี้
สั่ง30ตัวครับ
ลูกเป็ดไข่นะครับการสั่งซื้อยากไหมครับต้องทำยังไงครับสมมุติว่าท่านอยู่ในแอป TikTok ครับ
ผมไม่ยากครับแค่ติดต่อไปในไลน์พี่เขาได้เลยครับ
โอเคครับขอบคุณมากครับ
ครับผม